สวัสดีครับ ผมวรรณะทรงคุณแท้ นักเคมีเภสัชครับ เขาบอกว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยครับ จะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ มีอยู่สองกรณี สรุปง่ายๆก็คือว่ากรณีที่หนึ่ง ร่างกายของคนเหล่านั้นมีอนุมูลอิสระมากเกินไป จึงทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าโรค NCDs หรือโรคไม่ติดต่อ สมัยก่อนเราเรียกว่าโรคเรื้อรังนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ส่งผลทำให้เราป่วย ก็คือร่างกายของเรานะครับ ขาดสารอาหาร สารอาหารเรานั้นไม่เพียงพอครับ โดยจริงๆแล้ว สารอาหารของเรานั้นนอกจากเราจะรับประทานเข้าไปแล้ว เรายังจำเป็นที่จะต้องสร้างสารอาหารกลุ่มนี้ขึ้นมา เราเรียกว่าสารอาหารที่จำเป็นต้องสร้างทุกวันนะครับ เราจึงมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าเพอร์นิตินครับ เพอร์นิตินเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมให้ร่างกายของเรานั้นมีสุขภาพแข็งแรงโดยตรงครับ เรามีสารอาหารที่เรียกว่าสั่งมาจากต่างประเทศ เช่น สารอาหารจากรองเกสรดอกไม้จากอเมริกา สารอาหารจากซีบัคทอนจากทิเบต แล้วก็ยังมีเราใส่สารอาหารที่ไปสร้างเบต้ากลูแคนเป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกัน สารอาหารจาก อี จี ซี จี นะครับ กินกินทีหรือชาเขียว แล้วเดี๋ยวต้องใส่วิตามินซี วิตามิน ดี สาม และก็ตัวคาเนกะ คิว เอช Oil หรือยูบิควินอลนะครับ ซึ่งสารอาหารทั้งหมดนี้สำคัญคือจะส่งผลทำให้ร่างกายของเรานั้นสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้เร็วที่สุด เมื่อร่างกายของเราสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้เร็วขึ้นมากขึ้นและเพียงพอที่จะไปกำจัดพวกเชื้อโรคนะครับ และไปช่วยกำจัดสิ่งแปลกปลอม อย่างเช่นซีสต์เนื้องอกมะเร็งก็แล้วแต่นะครับ เพราะนั้นและยังส่งผลทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดกระบวนการที่เรียกว่าการเผาผลาญและการสร้างสารชีวโมเลกุลทั้งหมดทั้งสองอย่างนี้เราเรียกว่ากระบวนการเมตาบอลิซึมให้สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายของเรานั้นมีกระบวนการเมตาบอลิซึมที่สมบูรณ์ จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงอยู่เสมอ ในร่างกายของเรานะครับ มีเซลล์ที่ตายแล้วอยู่มากมายนะครับ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านล้านเซลล์ของเราจะต้องสร้างพลังงานทุกวัน จะต้องมีพลังงานเก็บทุกวัน เพราะเซลล์มีการตาย ห้าพัน ล้านเซลล์ เมื่อเราสามารถที่จะสร้างพลังงานขึ้นมาได้ทัน สร้างเซลล์ทดแทนขึ้นมาได้ จากเซลล์ที่ตายแล้ว หรือเซลล์ที่ถูกทำลายจากการที่เป็นมะเร็งหรือเนื้องอกก็แล้วแต่นะครับ เราจะสามารถสร้างได้ทัน ก็จะทำให้เราสามารถที่ต่อสู้ กับพวกเชื้อโรคต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมนี้ได้ทันนะครับในผลิตภัณฑ์เพอร์นิตินของเรานั้นจึงมีสารอาหารมากกว่าห้าร้อยชนิดไม่ว่าจะเป็นสารอาหารที่มาจากกรดอะมิโนจะมีครบนะครับยี่สิบชนิดวิตามินแร่ธาตุนะครับก็มีครบ นอกจากนั้นเรายังมีสารสำคัญที่เรียกว่าเอนไซม์โดยเอนไซม์นั้นเป็นเอนไซม์ที่มาจากรองเกสรดอกไม้นั่นเองซึ่งเอนไซม์กลุ่มนี้เป็นเอนไซม์ที่เรียกว่าเอนไซม์ระดับเซลล์ซึ่งร่างกายของเรายังขาดอยู่นะครับโดยเฉพาะผู้ที่ป่วยไม่สามารถสร้างได้ทันเอนไซม์กลุ่มนี้นะครับจะมีความสำคัญในการนำไปสร้างพลังงาน นำไปสร้างสารชีวโมเลกุลที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ทุกวันนะครับแล้วก็ยังมีสารสกัดจากฟลาโวนอยด์นะครับสารไฟโตเอสเตอรอลนะครับและก็แคโรทีนอยด์ซึ่งไปยับยั้งยับยั้งอะไรครับยับยั้งสิ่งแปลกปลอม ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าซีสต์เนื้องอกมะเร็งให้ทำงานน้อยลงนะครับให้เขาเกิดการขยายตัวได้น้อยลงนะครับและไปช่วยเร่งสร้างเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันนะครับจากตัวเอนไซม์ก็ดีกรดอะมิโนก็ดีนะครับตัวเบต้ากลูแคนก็ดีที่ช่วยกระตุ้นนะครับทำให้เรามีภูมิคุ้มกันได้เร็วขึ้นได้มากขึ้นเพื่อไปกำจัดสิ่งแปลกปลอมเพราะฉะนั้นสารอาหารทั้งหมดทั้งมวลมากกว่าห้าร้อยชนิดแหละครับจึงเป็นสารอาหารที่อยู่ในเพอร์นิติน ซึ่งสามารถทำให้ร่างกายของเรานั้นสามารถต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ไม่ว่าโรคที่เกิดจากเชื้อโรคหรือโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคโดยเฉพาะโรคที่เกิดจากมะเร็งเราสามารถที่จะต่อสู้กับมันได้ถ้าเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้มาก ได้เร็วแล้วก็สามารถสู้กับมันได้กำจัดมันได้ด้วยตัวเราเองเราเรียกว่าภูมิบำบัดเพราะนั้นเพอร์นิตินจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการที่ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็นซีสต์เนื้องอกมะเร็งและโรคอื่นๆที่ร่างกายจำเป็นต้องทำให้ร่างกายนั้นเข้ามาสู่ระบบสมดุล นะครับเพราะนั้นเราสรุปได้ว่า เพอร์นิตินนั้นทำหน้าที่ช่วยเร่งสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อกำจัดเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม ไม่ว่าจะเป็นซีสต์เนื้องอกมะเร็ง เพอร์นิตินช่วยส่งเสริมกระบวนการสร้างพลังงานฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายครับในร่างกายของเรานะครับเซลล์ที่ดีต้องสามารถป้องกัน protect ตัวเองได้เซลล์ที่ดีต้องสามารถซ่อมแซมตัวเองได้เซลล์ที่ดีต้องสามารถสร้างขึ้นใหม่หรือ generate ได้เพราะนั้นถ้าเซลล์สามารถ regenerate ได้เราสามารถมีชีวิตใหม่ขึ้นมาได้เรื่อยๆทำให้เราอายุยืนขึ้นยืนขึ้นเรื่อยๆครับนอกจากนั้นเพอร์นิตินยังทำหน้าที่ช่วยปรับสมดุลในระบบของร่างกายของเราทั้งสิบระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบกระดูกระบบกล้ามเนื้อนะครับระบบการหายใจหลอดเลือดระบบประสาทระบบเนื้อเยื่อปกคลุมร่างกายระบบต่อมไร้ท่อระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายและระบบสืบพันธุ์เพราะนั้นเมื่อร่างกายได้รับการปรับสมดุลทั้งสิบระบบนี้แล้วก็จะทำให้ร่างกายของเราเข้าสู่สภาวะปกติฟื้นฟูขึ้นมาได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะปรับระบบได้ช้าได้เร็วแล้วแต่ละบุคคลนะครับ เพอร์นิตินก็ยังช่วยเร่งสร้างสารที่จำเป็นอย่างที่บอกนะครับ สารที่จำเป็นต่อร่างกาย เราจำเป็นต้องนำมาใช้ทุกวัน เช่น สารต้านอนุมูลอิสระ สารสื่อประสาท เอนไซม์ ฮอร์โมน growth hormone หรือ ดี เอ็น เอ ที่จำเป็นต้องมาทำเซลล์สร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ เพราะเป็นตัวเริ่มต้นของการสร้างเซลล์เห็นไหมครับ หรือสร้างคอลลาเจนนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นเพอร์นิตินยังช่วยเร่งสร้างเซลล์ใหม่ นะครับที่หมดอายุหรือเซลล์ที่ถูกทำลาย อย่างเช่นผู้ที่เป็นมะเร็งก็จะถูกทำลายจากการ คีโม สารเคมี หรือฉายรังสี เพราะนั้นตัวเพอร์นิตินจะช่วยทดแทนเซลล์ที่ขึ้นมาใหม่ได้ จากผล side effect จากการไปคีโมหรือฉายแสงนะครับ แล้วก็ยังสร้างเซลล์ใหม่ต่างๆ เช่น เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว ผม เล็บ ผิวหนัง กระดูก กล้ามเนื้อ ตับนะครับ เพราะนั้นในร่างกายคนเรานั้นจำเป็นต้องสร้างเซลล์ใหม่ให้ทัน และจำเป็นต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ทัน นี่คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่เพอร์นิตินจะช่วยท่าน ให้ภูมิคุ้มกันท่านแข็งแรง เมื่อภูมิคุ้มกันแข็งแรง ท่านจะปลอดโรคและสามารถเอาภูมิคุ้มกันของเรานั้น สร้างขึ้นมาเพื่อไปกำจัดสิ่งแปลกปลอมได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เราจึงเรียกกระบวนการนี้ว่าการบำบัดแบบองค์รวมหรือ holistic cell therapy ในกระบวนการนี้เราจะใช้ร่างกายของเราเองนะครับเป็นตัวจัดการเป็นตัวบำบัดเซลล์ของเราด้วยสารอาหารทั้งหมดที่อยู่ในเพอร์นิตินนะครับสารอาหารทั้งหมดที่อยู่ในเพอร์นิตินนี้เราเรียกว่าโภชนะเภสัช ไม่ใช่เป็นสารอาหารธรรมดา หรือไม่ใช่เป็นอาหารเสริมทั่วไป แต่เราต้องจดทะเบียนอยู่ในรูปอาหารเสริมนะครับ โดยต่างประเทศนั้นจะจดรูปของโภชนะเภสัชได้ เพราะนั้นสารอาหารทั้งหมดนั้นจึงเป็นสารอาหารจากธรรมชาติที่เรียกว่าโภชนะเภสัชคำว่าโภชนะเภสัชหรือ nutraceutical คืออะไร nutraceutical คือสารอาหารตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการรักษาร่างกายเราได้ มีประสิทธิภาพเหมือนยา แต่ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนยา และมีความปลอดภัยเหมือนทานอาหารนั่นเอง เพราะฉะนั้น nutraceutical หรือโภชนะเภสัชจึงเป็นสารอาหารที่ดีทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ สามารถซ่อมแซมร่างกายรักษาร่างกายได้และปลอดภัย มากกว่ากินยา นั่นคือเพอร์นิตินครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง ภูมิคุ้มกันแข็งแรง ปลอดโรค ปลอดภัย ปลอดมะเร็ง ด้วยเพอร์นิตินครับ ขอบคุณครับ